จะลุ้นโบนัสไปเพื่อนี่ไงโอ้เพื่อนี่ไงเพื่อการนี่ไง3อุ้ย225กับ 67.50 ก็มาดีครับ10ว่ะ อุ้ยนี่ไงมา900ต้องอย่างนี้ดิวะ คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุยไปแล้ว สวัสดีสวีดาทุกท่านด้วยนะครับผมนะฟาโร2เหมือนเดิมเช่นเคยนะกับ 1,000 นะ 1,000 แล้วเปิดมาที่ 12.5 เลยนะครับนะ ไม่เยอะเท่าไหร่กลางๆนะ เอามา ดูซิวันนี้จะไปได้เท่าไหร่นะครับผมนะมาใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะโอ้ย ยังไงนี่75นะครับนะ สวยงามสวยงาม ปุ๊บปั๊บ นี่ไง โอ้โหเงียบกิ๊บ ถามจริง <laughs> อุ้ยเจมา5ตัวเลยโอ้โหโบนัสมาเมื่อกี้ไม่ตามเพื่อนมาเลย จะรู้อ่ะโอ้โหนิ่งอ่ะนิ่งเลยอ่ะคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชมรอลุ้นกันไปรอลุ้นกันไปเผื่อมันมานะจังหวะนี้ก็ เอื้อมมือยาวๆใครยังไม่กดไลค์ไปดูนะกดซับให้ด้วยนะ <laughs> ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เหลืออยู่500นะ เอาละเวงกำแล้วเวงกำแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว มาเป็นคงจริงแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โห ไม่ออกเลยปังๆมีแต่เศษๆนะโอ้ยตาย4โอ้ย3แล้วโอ้ยเรียบร้อย22มา เอา50ได้อยู่ โอ้ยหมดแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย เอ้ยโอ้ย20มาสักทีแล้วครับนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้คูณ3คูณ3คูณ3แล้ว ปึ๊บ16เฮ้ย เอาว่ะ รอ กล่องนี่เลยหน้าเลยนี่ ตู้2สปินว่าเฮ้ย โอ้ข้างบน3ข้างซ้าย5โอ้ยบ้าบอใครไม่รู้ไงอะไรครับเนี่ย3อุ้ย 225กับ 67.50 ก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้ย355เอามา กลับทุนก่อนกลับทุนก่อนไปตั้งตัวก่อนโอ้ยโบนัสแบบ รึบโอ้ยสอนว่ะเฮ้ย มีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะมาดิ36ยังไงครั้งที่7โอ้ยได้มา9ครั้งที่8ครั้งที่9ไป ยังไม่มานะ10ปึ๊บก็ยังไม่มา11ยังไง12ว่ายังไง13มีใจหรือเปล่า14ไม่เคยมีใจเลยโอ้15โอ้นี่ไงมีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว150โอเคสวยงาม เฮ้ยกลับทุนแล้วกลับทุนแล้วเฮ้ย18โอ้โห19เฮ้ยนี่โบนัสซ้อนเลยนะเว้ยมาหน่อยเถอะ โอ้โหเงียบ เงียบเลยฮัลโหล เกินปรุยมุยเกินปรุยมุยเฮ้ย ไม่มานี่มันเกินปรุยมุยไม่มาเลยเหรอเฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะได้เคเมื่อกี้ ตกกระจงตกกระใจตกกระจึบจึบจึบหมดเลยโอ้ยโบนัสโอ้ยซ้อน3เฮ้ย โอ้ยอย่าลืมหมวกกันน็อกด้วยนะมันจะ โดนตำรวจจับเอานะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้ยผิดกฎหมายนะซ้อน3นะ นี่22นะอย่าพยายามนะอย่าหาทำนะซ้อน3นะอันตรายและโบนัสมาเฮ้ยโอ้โห ไม่มาว่ะเฮ้ย37 38แล้วก็โบนัสมาดีครับ โอ้ไม่มาเคให้3ตัวแทนนะ โอ้ปกติโบนัสมา 3K บอกไป3เหมือนกันแต่ได้เคนะไม่ได้โบนัสนะ <laughs> โอ้225ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามสวยงามโอเคโอเค ถือว่า เริ่มต้นโอ้ได้ดีโอ้150โอ้ไม่มีเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะอะไรวะ54ครั้ง ไม่มีค่อยมีเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะอะไรเนี่ย ครั้งที่47อ่ะ A มา3ตัวนะครับนะ49ไป50ไป โอ้จะไม่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ยอะ โบนัสซ้อน3มันเป็นแค่ชื่อใช่ไหมฮะ มันไม่มีจริงใช่ไหม54แล้วโอ้โหนี่ไง1,225ไป โอ้คุณผู้ชม super win ไปนะจ๊ะ โอ้โห นึกว่าจะทีเด็ดซะอีกนะโอ้ยไม่ค่อยเด็ดเลยดวงไม่ค่อยมีเลยวันนี้50กว่าครั้งได้แค่ 1,230เองอ่ะอุตส่าห์โบนัสซ้อน3แล้วมาที่25เลยดีกว่าปะ100เหมือนเดิม สูตรเดิม ติดบั๊กวะเนี่ยติดบั๊กวะเนี่ยสูตรเนี้ย40ปั๊บนี่ไง150อึ๊บบึมบั่มเซมเบ้หน่อยสิแล้วแจ็คพอตมาก็ได้แจ็คพอตมาโอ้โห150ออกบ่อยมากเลยนะวันเนี้ย เป็นไรวะ150ออกบ่อยโอ้ยเมื่อกี้เกือบได้ A โอ้ เอาละฮะ ปรึบฟรับ ปะตังก้าปะตังกี้ ปึ๊บฟับซูซูซีซีปะตังกี้ปะตังก้านะจ๊ะ นะจ๊ะจึบจึบ จึบจับ แจ๊บจึบเอ้ยไม่มา เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วโอ้โหโอ้ยมา450โอเคสวยงามคุณผู้ชม ได้ไปต่อได้ไปต่อกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมโอเคไม่ต้องไปไหน75ไป เอ้ย ยังนี่แค่ต้นเกมเขารอ late game หรือเปล่า ต้องคิดในนี้ดิโอ้โห โอ้ยโบนัสมาเฉียวๆหลายรอบมาก อะไรครับเนี่ยมาปังๆหน่อยสิ150อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ มันออกบ่อยจริงเหรอ150โอ้18ครั้งแล้วโอ้101เรามันไม่มาเลยว่ะสูตรนี้อ่ะ12 11 10 225สวย9 8 7 6 5 4 3ยังไง2 1 0โอ้ไม่มาว่ะ สูตร101วันนี้ไม่มาว่ะไม่ติดว่ะ ไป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  ลุ้นต่อไปโอ้โห อะไรครับเนี่ยอะโอ้75ถามจริง50อ่ะ60ไป อึบ อึบอัพโอ้225สวยงามเพื่อน เอามาโอ้เหลืออยู่500ละโอ้ย จะลุ้นโบนัสไปเพื่อ นี่ไงโอ้เพื่อนี่ไงเพื่อการนี่ไง นี่ไงคูณ2ปึ๊บ13ยังไง ไป เริ่ม มาแล้วครับ เอ้ย220นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห10ว่ะ อุ้ยนี่ไงมา900ต้องอย่างนี้ดิวะ อย่านะอย่านะอย่าเป็นคนอย่างนั้นนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี7 8เอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้นิดเดียว ยังไงฮะ11หรือ12 13เอ้ย1,180นะคุณผู้ชมบิ๊กวินไปเนี่ยคุณผู้ชมนะ โอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะ5 6 7 8 9 10 1,180เครดิตนะเมื่อกี้โอ้กลับมาที่เดิมอีกแล้วไม่ไปไหนเลย ไปยังเดิมพันที่25เท่าเดิมนะคุณผู้ชมนะไม่ไปไหน มันไปไหนไม่ได้มันน้อยเหลือเกินเกือบ โอ้ มา สัก100ดีป่าวะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนสัก50ดีกว่า รึบโอ้โห สองจิตสองใจนะเมื่อกี้ ไหนๆก็ไหนๆละ where is a where where นะภาษาอังกฤษนะ ไหนๆก็ไหนๆนะตรงตัว อย่าไปหาจำนะ โอ้โห นี่ไง สูตร100มันมาแล้วว่ะเฮ้ย มันไม่มาให้เราตกใจมันไม่มาให้เราหยอกๆนะเมื่อกี้นะครั้งแรกนะ ครั้งนี้มันมาจริงว่ะเฮ้ยลุ้นดิ ยังไง ยังไง มา 1โอ้โหคูณ1เป็น4นะโอ้อยากได้สปินเพิ่มมากกว่าเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บคูณ2ไปคูณ3ไปโอ้โห240ยังไงโอ้ย600เจมา5ตัวนะ โอ้คล้ายๆเสือ11ตัวปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้ป้าบอบาจิงโกะโอ้ยนี่ไง960โอ้โหเอาว่ะเฮ้ย ไอ้น้องใจเย็นโอ้เพลงขึ้นมา40 11มาโอ้โหได้มา240สวยงาม โอ้โหมา400โอเคคุณผู้ชม13มาแล้วไม่มา 2,770นะคุณผู้ชมนะโอเคโอเค1 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 2,770นะคุณผู้ชมได้มา3,355นะคุณผู้ชมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้แหละทุกคนนะดูทรงแล้วไม่น่าจะมีดวงเยอะกว่านี้ <laughs> โอ้ยน้อยเนื้อต่ำใจดวงตัวเองเหลือเกินวันนี้ ดวงมันหมดไปวันนั้นแล้วไงได้มาครึ่งแสนนะ <laughs> อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับนะคนใหม่เข้ามา คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืม กดติดตามกด sub ให้ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งให้ด้วยนะครับนะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับทุกๆวันนะโอเคไปละสวัสดีครับผม